สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวสินค้าที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ทุกๆเช้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมเป็นสินค้านะครับ เข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับ ผมก็เลยขออนุญาต รีวิวลง YouTube นะครับ ให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ใน เช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ จะเป็นดอกลำโพงนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ ของกิฟนะครับ ตัวนี้เป็นโครงปั๊มนะครับ รุ่น หนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้ สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังต้องการหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ มีเข้ามาอยู่ หก ดอกนะครับสำหรับดอกกิฟนะครับ รุ่น จี พี เอ นะครับ ขีดหนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ สภาพ เดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ กิฟนะครับ ตัวนี้ดอกละ สองพันสามร้อย บาทนะครับ มีอยู่ หก ดอกนะครับ ดอกละ สองพันสามร้อย บาทนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ เบอร์อาจารย์พิเนตนะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ดอกกิฟนะครับ โครงปั๊มนะครับ ตัวนี้ หนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับ สภาพสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหลมนะครับ ตัวนี้แหลมตองแปดนะครับ มีอยู่ หก ตัวนะครับสำหรับแหลมนะครับ ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แหลม ของ พี เอ นะครับ ตัวนี้ไว้เดิมนะครับ สภาพสวยงามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีอยู่ หก ตัวนะครับสำหรับตูดแหลมนะครับ ตูดละ สี่พัน เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขออภัยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะเป็น เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้ คู่ละ หกร้อย นะครับสำหรับ เอ็น พี อี นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับ ก็แวะเข้ามาชมนะครับ หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ ก็จะเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ เอ เอส เอส นะครับ ตัวนี้ สภาพสวยงามนะครับ มีอยู่คู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ ดอกละ แปดร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้ดอกละเป็น สิบห้า นิ้วนะครับสำหรับ เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้ดอกละ เก้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องทาง YouTube นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่เข้าไปรับชมในส่วนของ YouTube นะครับ ก็ฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ ฝาก กดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ที่ผมได้ลงรีวิวทุกๆเช้านะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ตู้ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มีอยู่ สิบสอง ใบนะครับสำหรับเทอร์โบหน้าโค้งนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวนี้ เทอร์โบหน้าโค้งนะครับ ในส่วนของสเปคขนาดเดี๋ยวผมจะแจ้ง ลง อีกทีนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของสเปคนะครับ สวยงามนะครับสภาพตู้ ไม่มีผุนะครับไม่มีพองนะครับตัวนี้ เทอร์โบ หน้าโค้งนะครับมีอยู่สิบสองใบนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่ออาจารย์ท่านไหนที่ต้องการ ตู้สภาพใหม่ๆนะครับสภาพ ตู้มือสองนะครับสภาพเยี่ยมนะครับก็แวะเข้ามาชมนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอได้นะครับมีอยู่สิบสองใบ นะครับสำหรับตู้มือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้มือหนึ่งนะครับของช่างน็อตนะครับเทอร์โบนะครับตัวนี้ ก็ยังพอมีอยู่นะครับใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะเป็น rack นะครับตัวนี้เป็น rack น่าจะเป็น rack ขนาด สิบ ยู นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ rack compact นะครับสวยๆนะครับ สิบ ยู นะครับ rack ติดล้อนะครับสองฝานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน แปดร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับ สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับตัวนี้ ฝาอีกฝั่งหนึ่งน่าจะ ไม่มาด้วยนะครับไม่ติดมาด้วยนะครับสำหรับฝานะครับ สำหรับท่านที่ต้องการก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ วาเทคนะครับตัวนี้ตู้วาเทคนะครับ หน้าเปิดนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีเบ้าเสียบนะครับ ตู้บริษัทแท้นะครับตัวนี้ใบละ หกพัน บาทนะครับสำหรับตู้เป็นรุ่น ดับเบิลยู เอส หนึ่งแปด นะครับตัวนี้ ดับเบิลยู เอส หนึ่งแปด นะครับเป็นตู้หน้าเปิดนะครับใบละ หกพัน บาทนะครับตัวนี้พร้อม ดอกนะครับ ก็จะเป็นกิฟนะครับเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับตัวนี้ นี่ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับกิฟ แชมป์นะครับตัวนี้ สวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับตัวนี้ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ใบละ สองพัน บาทนะครับ เกอร์กิฟนะครับตัวนี้โครงปั๊มเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ power amp นะครับตัวนี้ power amp นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น วาเทคนะครับตัวนี้ ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับเมื่อวานนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของวาเทค สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับตัวนี้ นี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่ออาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับหรือว่ายังมองหา power amp นะครับมือสองนะครับ แล้วก็จะเป็นคอร์สนะครับตัวนี้คอร์ส ดี บี เอ็กซ์ มหาจักรนะครับตัวนี้หน้าสีขาวนะครับ สองสามสี่ เอ็กซ์ เอส นะครับตัวนี้ ตัวละ สามพัน บาทนะครับสำหรับคอร์สนะครับ มหาจักรแท้นะครับตัวนี้ ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ เอ็น พี อี นะครับตัวนี้ตัวละแปดร้อยบาทนะครับ โปรยูโรเทคนะครับ โปรยูโรเทคตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับโปรยูโรเทคนะครับ ก็จะเป็นของ เอ็น พี อี นะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้ หกพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับเป็น power amp เข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหา power amp นะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องทาง เฟสบุ๊ก นะครับพิเนตรคำมีภักดีนะครับเพจร้านพิเนตรออดิโอ นะครับแล้วก็ในส่วนของ YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ